สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Garena Delta Force กันนะครับผม เราอยู่ในโหมดเอ่อ Warfare กันนะ Warfare โหมดนี้ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ versus ยี่สิบสี่ นะครับผม ก็เหมือนคลิปที่แล้วที่เล่นไปแต่ไม่มีเสียง ไม่บั๊กมีปัญหานิดหน่อย โอเค อันนี้มีเสียงอะไป เราจะไปกัน โอเค เรามาเลือกตัวกันดีกว่า เอาเป็นตัวไวรอน ไวรอน ไวรอนอะไรสักอย่างนี่แหละ โอเค ยี่สี่ ยี่สี่ โอเค เป็น Attack and Defense บุกและรับนะครับ
จะมีสองฝั่งให้เลือก รับกับบุกครับผม
โอเค อุ้ย ทีมเราถือว่าดีนะเนี่ย ครบตำแหน่งสี่อย่างเลย Engineer Mage แล้วก็นี้นี่ โอเค ถือว่าใช้ได้ <coughs> ไป เจอกันในเกมครับ โอเค เราเป็น เดี๋ยวก็เป็นฝ่ายรับ ผมเข้ามากลางเกมนี่หว่า โอ้โห เชี่ยแล้วไง เข้ามากลางเกมซะด้วย ปืนที่ผมเลือกเป็นปืน เอ็ม โฟร์ นะครับ เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะ ของแต่งยังไม่ค่อยมีนะครับ เวลปืนยังไม่สูง ไม่มีคนนะ ไม่มี เขายังบุกกันมาไม่ถึงนี่แน่เลย โอเค เห็นแล้ว อุ้ย โห แม่นมาก อ๋อ สไน เอส อาร์ น่าจะไม่มีคนมาชุบเรา งั้นเรากดตายเลย เราไอ้นั่นอยู่แล้ว เราไม่ใช่ทีมบุกกับทีมรับ เราอนันต์อยู่แล้ว เกิดได้เรื่อยๆ เราจะกันอยู่ที่ ซี ทู แล้วกัน
ศัตรูได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อย เราต้องป้องกันเขตนี้ต่อไป
โอเค ศัตรูตอนนี้เหลือจำนวน สองร้อยสิบ ถ้าเราเคลียร์หมดได้เราก็จะชนะนะ ไป มาที่หลังเราจะชนะไหมมาดูกัน <laughs> เข้าซะช้าเลย น่ะ เห็นคนไหมตรงนู้น หมอกบัง อือหือ มืด รอก่อน มองไม่เห็น โอเค เห็นละโอเค เจ็บ เจ็บนะ ตัวนั้น ปุ๊บ โอเค ตายหนึ่ง สวย สวยครับเพื่อน เพื่อนระเบิดที่บังมัน โอเค เจ็บนะ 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 แต่ไม่ตาย โอ้โห ยืน อุ้ย รถถัง อยู่ไหนวะ โอ้ย เชี่ย รถถังอยู่นี่ เดี๋ยวเราต้องไอ้นั่นนะ เราต้องเอาทีโฟมาแปะ รีบตายเลย รถถังอยู่ฝานะ จำไว้ อ่า เกิดที่ ซี ทู ไม่น่าจะระเบิดนะ รถถัง โอเคไป ปึ๊บ
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมายชาลี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมมาให้เพื่อน เดี๋ยวขอเคลียร์รถถังก่อน เกลียดรถถังมาก อยู่ไหน รถถังอะ <laughs> นึกว่าเพื่อน <laughs> เมื่อกี้เกิดอาการที่แบบว่าหลอนนะครับผม นึกว่าเพื่อนตัวเองที่ไหนได้ ฝั่งนู้น
ได้ยึดเป้าหมายชาลี
ทำไมทำไม มองแต่รถถังไม่ได้มองคนเลย
ศัตรูได้ยึดเป้าหมาย
รถถังอยู่นี่ อยากได้รถถังว่ะ อุ้ย หมอกมันบัง อือหือ ระเบิด จะตาย เดี๋ยว อ้อมดีกว่า ศัตรูบุก เพื่อน คุมหน่อยเพื่อน อุ้ย รถถังมานี่ สวยครับสวย มามามา เข้ามานี่มา โอเค ตาหนึ่ง รอเลือดแป๊บหนึ่ง ระเบิด ตุ้ม ตุ้ม โอเค สวย โอเค ตายอีกหนึ่ง รถถังแตกหนึ่ง ตายหนึ่ง คุ้ม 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 ได้คิวด้วย โอ้โห รถถังมีอีกคัน ซีโฟหมด เดี๋ยวไปหาซีโฟก่อน โอ้โห โอ้โห ตาย ตาย เพื่อนคุมไว้เพื่อน เพื่อน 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 เกะกะเพื่อน เดี๋ยว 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 หา หาที่เติมกระสุนกันอยู่ไหนวะ เอาอยู่นี่ หาตั้งนาน โอเค ได้ซีโฟมาหนึ่งลูก ขอให้อย่าเป็นรถถัง โอเค โอ้โห ตกตกเกิดอะไรขึ้น รถถังแม่งเยอะเกิน ดึงเพื่อนกัน น่าจะได้อยู่ โอเค ได้ โอเค เห็นรถถังแล้วนะ แม่ตายไม่ทัน ไม่เป็นไร ถือว่าเกิดไปเอา ซี โฟ จะได้เต็มเต็มสอง รถนะครับ เอ้ย รถถังเรามา ไหวปะ ยิงตุ้ม สวย น่าจะได้ เดี๋ยวก็ไปบุก ไอ้นั่นกันเลย ซี ทู ไป บุกตรงไหนดีวะ
กำลังพลของเรากำลังจู่โจมเป้าหมายชาลี ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมาย
อื้อหือ รถถังเก่งครับ อันนี้มันกระตุกเพราะรถถังเรื่องอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เพื่อนบุก เอ้ย โดนบุก ไม่ใช่เพื่อนบุก โอเค สวยครับ สวยครับเพื่อน เดี๋ยวก็ไปชุบเพื่อน ขอบคุณเพื่อนที่เสียสละ ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดครับเพื่อน ไป Let's go ลุกขึ้นมาไปลุยกันต่อ ซี ทู กำลังจะโดนยึดคืนนะ ศัตรูตรงนี้เหลือร้อยสิบสี่น่าจะไหว
ศัตรูในเป้าหมายชาลีทูถูกกำจัดแล้ว
เราน่าจะ เฮ้ย เรายึด ชาลีทูได้คืน รถมีนั่นด้วย ถอยมาไหม แม่งเลยได้ลูกเดียว ตายไหม ตาย สวย แป๊บแป๊บวับ
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายชาลีวัน
ชาลีวันโดนบุก เราจะไปชาลีวันกัน เข้าหัว สี่สิบสี่เมตร เข้าหัวได้ไงไม่รู้ โอเค เจ็บ โจมตีโดนนะ โอเค ตาย โอ้ย ไม่โดน ไอคนนี้อยู่ข้างบนแม่ง เฮ้ย หมัน หมัน หมันอยากได้มาก โอเค ตายหนึ่ง ค่อยๆครับ ค่อยๆลุก ค่อยๆลุกครับ ค่อยๆลุก เราไม่รีบอยู่แล้ว
รายงานศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายชาลีทู
ขึ้นไปที่ โอเค เจ็บ ครึ่งหลอด โอเค เพื่อนเก็บไปแล้วนะครับ ตรงนี้ โอเค ร่วงหนึ่ง เหลือเจ็ดสิบ อุ้ย ชนะแล้วเนี่ย
ศัตรูได้ยึดเป้าหม
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อน กระสุนเหลือสามสามนะ เรามายิงไอ้ที่เกิดศัตรูก่อน
ได้ทำการเข้ายึดเป้าหมาย
เดี๋ยวหายา เอ้ย หากระสุนก่อน อันนี้ที่เกิดศัตรูปะ ใช่ ยิงให้หมด ถ้ามีไว้เดี๋ยวจะเกิดตรงนี้ได้นะครับผม ถ้ายิงแล้วก็นู่น ต้องเกิดไกล ก็เดินไกลเลย เพื่อนอย่าบัง <laughs> เพื่อนอย่าขี่รถถังบังสิ โอเค เข้าหัว เฮ้ย เดี๋ยวชาลีทูโดนนี่หว่า มัวแต่ยิงเพิ่น โอเค สวยครับเพื่อน เพื่อนเคลียร์ครับเพื่อน เหลือตัวเดียว ขึ้นป้อมแล้วมันไม่เห็นชื่อนึกว่าศัตรู โอเค น่าจะหมดนะ
ได้ยึดเป้าหมายชาลีวัน
ชาลีวันโดนครับเพื่อน เราต้องไปกันนะครับ เราจะให้มันยึดฟรีไม่ได้นะครับผม ไม่งั้นมันจะเกิดตรงชาลีวันได้แล้วเราจะแย่
ของเราเข้าควบคุมเป้าหมายชาลีทู ทัพของเรากำลังยึดเป้าหมายชาลีวันเข้าช่วยยิง support เดี๋ยวนี้ปล่อย
โอ้โห ไม่ได้เอายามานะ เอาเป็นปืนระเบิดเพราะไว้ยิงรถถังเลย ตัวนี้เอาไว้สู้กับรถถังโดยเฉพาะเลยนะ
เราผ่านครึ่งทางแล้วระวังตัวไว้และเดินหน้าต่อ
ชุบก่อน เมื่อกี้เราไม่ชุบเราน่าจะร่วงนะ เรายืนบื้อเกิน เราไม่ย่อ ชุบ อุ้ย ไม่ทัน โดนตรงนู้น เข้าหัว รอหมอชุบ น่าจะได้อยู่นะ ให้เพื่อนชุบได้ โอเค เพื่อนชุบ อ๋อ คนนี้ไงที่เขาชุบ แม่ ขอบคุณมากเพื่อน โอเค เพื่อนชุบไม่ได้แล้วระเบิด หมอวิ่งมาไกลๆ คิดว่าทันไหม ไม่ทันหรอก เราไปนี่ดีกว่า เกิดเลยดีกว่า ไป เราจะชนะแล้ว เหลือสิบสี่ตัว ได้อยู่
ศัตรูยึดเป้าหมายชาลีทูแล้ว
ชุบเพื่อนก่อน เราอย่าหิวคิว เราต้องช่วยเพื่อนด้วย โอเค เอายิงปืนระเบิดเข้าไป
ทัพของเรากำลังยึดเป้าหมายชาลีวันเข้าช่วยยิง support เดี๋ยวนี้
โอเค น่าจะได้ เราเซตระเบิดไว้อยู่ เพื่อนชุบเราอยู่นะตอนนี้ โอเค
เราขับไล่
โอเค ชนะ
และเข้ายึดเขต
เข้าที่หลังแต่ก็ชนะได้ครับ แต่น่าจะไม่อยู่อันดับสูง น่าจะอยู่อันดับต่ำๆ มาซะช้าเลยเกมโมโห ศัตรูถูกสังหารไปห้าร้อยสามสิบแปด ทีมที่ดีที่สุดไม่ใช่ทีมเรา อยู่ที่อันดับสิบเอ็ดเอ้ย ได้อยู่ ถ้าไม่อยู่อันดับยี่สิบก็ดีแค่ไหนแล้ว คิวไปสิบเอ็ด เยอะกว่าเพื่อน ช่วยไป ช่วยไปสิบหก จุ๊บสี่ ลดสิบเก้าโอเค ได้อยู่ ไป โอเค งั้นวันนี้ก็น่าจะต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยว คลิปหน้าเล่นโหมดไอ้นี่กัน โหมดอะไรอะ Operator Operation เออ นั่นแหละ อีกโหมดหนึ่งอะ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเราออกไปหน้านู้นก่อน หน้าหลักก่อน โอเค โอเคครับผม คลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ See you ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย